ใครยังถักไม่เป็นมาค่ะ ที่หุ้มแก้ว เราจะมาถักก้นแก้วเยติแล้วนะคะ ทำเชือกเป็นวงกลม เกี่ยวเชือกลอดผ่านแล้วก็ถักโซ่สอง พันหัวเข็มทำที เราจะเรียกว่าทีนะคะ แบบนี้คือ โอ้เสียงรถดำ เกี่ยวเชือกลอดผ่านเลย เราเรียกว่าทีนะคะ แบบนี้ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก เกี่ยวเชือกผ่านหมดเลยนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าทีนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ไป 11 หลัก แล้วเราก็นับโซ่สองตรงหลักแรกเนี้ยเป็นหนึ่งหลักนะคะ ถักไป 11 หลัก ทั้งหมดจะได้ 12 หลักค่ะ แถวแรกนี้ได้ 12 หลัก ถักไปให้ครบนะคะเพื่อนๆ ครบ 12 แล้ว เราก็ลงตรงโซ่นะคะ ตรงที่เป็นโซ่หลักแรกเลยค่ะ จบแถว 4 ถักโซ่สองขึ้นไป แล้วก็ถักทีลงหลักเดิมนะคะ ทำทีลงหลักเดิม เราจะทำ2ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ แถวนี้ ทำที2ครั้งบนหลักเดียวกัน แถวนี้เราจะได้ 24 หลัก แบบนี้ค่ะ ทำทีลง2ครั้งบนหลักเดียวกัน หรือที่เราเรียกว่า V เนี่ยค่ะ ทำ V ทุกหลักเลย แถวที่2เราจะได้ 24 หลักค่ะ เพื่อนๆ ถักไปจนครบนะคะ ครบแล้วเราก็ซีบนหลักแรกที่เป็นโซ่ ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วก็หลักถัดไป เราลงหลักถัดไปนะคะ ทำที2ครั้ง ทำที2ครั้ง เสร็จแล้วหลักถัดไปทำที1ครั้ง หลักถัดไปลง2ครั้งบนหลักเดียวกัน แบบนี้ค่ะ สลับ1สลับที1ครั้ง แล้วก็ลงที2ครั้งบนหลักเดียวกัน แล้วก็1ครั้ง แล้วก็ลง2ครั้งในหลักเดียวกัน เราจะสลับกัน1 1แล้วก็ V เราเรียก V เลยค่ะ จนจบนะคะ ดูอีกครั้ง ที่1ครั้ง หลักถัดไป ที่2ครั้ง หลักถัดไปที1ครั้ง หลักถัดไป ที2ครั้งลงหลักเดียวกัน ทำจนจบนะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับมาดู แล้วเราก็ C กับหลักโซ่ ทีนี้แถวนี้เราจะทำโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ลงตรงนี้ค่ะทำ X แถวนี้เราจะทำ X ไม่ต้องเพิ่มนะคะ X เส้นหลังนะคะ X ลงบนเส้นหลัง แบบนี้ค่ะไปบนทุกหลักเลย แบบนี้นะคะ ถัก X วนไปบนทุกหลักเลย ถัก X เส้นหลังนะคะเพื่อนๆอย่าลืมดึงใส่ลงเส้นหลังแบบนี้ค่ะ มาจนถึง จุดเริ่มต้น ยายรุนจะถักวนเลยนะคะถัก X เราจะทำวนเลยค่ะไม่มีรอยต่อ จะไม่เห็นรอยต่อถัก X ธรรมดาค่ะ ถัก X วนขึ้นไปเขาก็จะกลายเป็นแบบ ขึ้นตัวตรงก้นแก้วตรงเล็กๆนะคะด้านล่าง ถักวนไปเลยค่ะ ถัก X ธรรมดานะคะ เราจะมาถักก้น แก้วเยติ แล้วนะคะทำเชือกเป็นวงกลม เกี่ยวเชือกลอดผ่านแล้วก็ ถักโซ่สอง พันหัวเข็มทำ ทีเราจะเรียกว่าทีนะคะแบบนี้คือ โอ้เสียงรถดำ เกี่ยวเชือกลอดผ่านเลย เราเรียกว่าทีนะคะแบบนี้ หนึ่งหลัก 2หลัก 3หลัก เกี่ยวเชือกผ่านหมดเลยนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าทีนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ไป11หลัก แล้วเราก็ นับโซ่2ตรงหลักแรกเนี้ยเป็น1หลักนะคะ ถักไป11หลัก ทั้งหมดจะได้12หลักค่ะ แถวแรกนี้ได้12หลัก ถักไปให้ครบนะคะเพื่อนๆ ครบ12แล้ว เราก็ ลงตรงโซ่นะคะ ตรงที่เป็นโซ่หลักแรกเลยค่ะ จบแถว 4 ถักโซ่2ขึ้นไป แล้วก็ถักทีลงหลักเดิมนะคะ ทำทีลงหลักเดิม เราจะทำ2ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ แถวนี้ ทำที2ครั้งบนหลักเดียวกัน แถวนี้เราจะได้24หลัก แบบนี้ค่ะ ทำทีลง2ครั้งบนหลักเดียวกัน หรือที่เราเรียกว่า V เนี่ยค่ะ ทำ V ทุกหลักเลย แถวที่2เราจะได้24หลักค่ะเพื่อนๆ ถักไปจนครบนะคะ ครบแล้วเราก็ซีบน หลักแรก ที่เป็นโซ่ ขึ้นด้วยโซ่2แล้วก็หลักถัดไป เราลงหลักถัดไปนะคะทำที2ครั้ง ทำที2ครั้ง เสร็จแล้วหลักถัดไปทำที1ครั้ง หลักถัดไปลง2ครั้งบนหลักเดียวกัน แบบนี้ค่ะสลับ1สลับที1ครั้ง แล้วก็ลงที2ครั้งบนหลักเดียวกัน แล้วก็1ครั้ง แล้วก็ลง2ครั้งในหลักเดียวกัน เราจะสลับกัน1 1แล้วก็ V เราเรียก V เลยค่ะ จนจบนะคะ ดูอีกครั้ง ที่1ครั้ง หลักถัดไป ที่2ครั้ง หลักถัดไปที1ครั้ง หลักถัดไป ที2ครั้งลงหลักเดียวกัน ทำจนจบนะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับมาดู แถวต่อไปทำ x ถัก x ลงบนทุกหลัก ถักไปเลยค่ะ แถว 1 2 3 แถวที่4เราทำ x ทุกหลัก ไม่มีเพิ่มนะคะ ถัก x ลงไปบนทุกหลักเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จนจบแถว C จบแถวนะคะ ต่อไปเรา ถักโซ่หนึ่ง รอบนี้เราจะถัก x บนเส้นหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ ถักบนเส้นหลัง จิ้มลงบนเส้นหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ ถัก x บนทุกหลักเลยค่ะ จิ้มลงเส้นหลังค่ะ ถัก x วนไปจนจบนะคะเพื่อนๆ แถวต่อไปเราจบแถวตรงนี้เรา จะถักวนเลยนะคะเพื่อนๆ ถักวนเลยค่ะ คือถัก x จะได้ไม่มีรอยต่อนะคะ ถัก x วนไปเลยค่ะ ขอโทษ แล้วก็ถัก x อย่างเดียววนไปเลยนะคะ รอบต่อไป ถัก x บนทุกหลักวนไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูใหม่ค่ะ ถักต่อไป จนได้ความสูง เท่ากับช่วงที่เป็นก้นเล็กๆ ถักต่อไปค่ะ ถัก x เหมือนเดิมค่ะ เราก็ลองวัดดูด้วยนะว่าเราจะไปขนาดไหนเนาะ จะมี2ขนาดนะแก้วยายรุนจะมี2ขนาด แต่ก็ใส่ได้เนาะเพราะว่ามันยืดได้อันนี้มันยืดได้ วัดดูนะคะทีนี้เราก็จะไปขึ้น ตรงที่มัน จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ เราจะมาขยาย ตรงนี้ก็ถักวนเหมือนเดิมค่ะถัก x 2ครั้งลงบนหลักเดียวกัน แบบนี้ค่ะ x 2ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ x 3ครั้ง บนหลักถัดไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็ x 2ครั้งลงหลักเดียวกัน ทำ2ครั้ง เสร็จแล้วก็ x 3ครั้ง บนหลักถัดไปก็คือ ลงช่องละหลักไป3ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็2ครั้ง แล้วก็ลง3หลักถัดไป1 2 3เสร็จแล้วก็ลง ในหลักเดียวกัน เสร็จแล้วก็หลักถัดไป3หลัก1 2 3ทำจนจบแถวนะคะ เราจะเพิ่ม หลักสุดท้ายหลักที่3เสร็จแล้วตรงนี้ เราจะถักสลับ กันนะคะถัก x แถวนี้เราก็ถัก x ไปอีก1แถวนะคะ แถวนี้ถัก x บนทุกหลักเลยไม่มีเพิ่ม ถัก x บนทุกหลัก ไม่มีเพิ่มนะคะแถวนี้ จะถัก x วนไป ให้จบแถวเลยนะ แถวต่อไป นะคะเราจะถัก x 1ครั้ง x ครั้งต่อไปเราจะ จิ้มลงตรงนี้นะคะด้านหน้า ทำ x เหมือนกัน สลับกันนะคะ ทำสลับกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ สลับตรงนี้ x ปกติ x ต่อไป เราจะแทงผ่าน 2เส้นตรงนี้นะคะ สลับกับลงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เพื่อทำลายหยดน้ำนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำจนจบแถวเลยนะ ตรงนี้ หลักนี้ก็จะจิ้มด้านหน้า ขึ้นมา อันนี้ก็จะจิ้มบนหลักปกติ ดูหลักด้วยนะคะ หลักถัดไปแล้วก็จิ้มตรงนี้ หลักถัดไป จิ้มลงปกติ หลักถัดไป ผ่านด้านหน้า2เส้นนี้ ขอโทษ ขอโทษ แบบนี้ค่ะ ทำไปจนสุดแถวเลยนะคะ วนมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะ แถวนี้เราจะ จิ้มลงตรงนี้นะคะ แถวที่เป็น x ธรรมดา ด้านหน้า วักมาด้านหน้านะคะ สลับกันค่ะ นี่ หลักต่อไปที่มันเป็น หยดน้ำตรงนี้เราจะ ทำ x ธรรมดา สลับกันค่ะ ตรง x ธรรมดาของแถวก่อนแล้วก็จะมาจิ้มด้านหน้า แบบนี้ค่ะ มันจะสลับกันสลับลายกันไปนะคะ ตรงนี้เราก็ทำ x ธรรมดา x ธรรมดาของแถวที่แล้วเราก็จะมาจิ้มผ่านด้านหน้าเพื่อทำเป็นหยดน้ำ แบบนี้ แล้วตรงหยดน้ำแถวก่อนหน้านั้นเราก็จะถัก x ถัก x ธรรมดา และตรงนี้เราก็จะทำเป็นหยดน้ำด้วยกัน ผ่านมาด้านหน้าขึ้นไป แบบนี้ค่ะ เราจะถักวนสลับกันไปแบบนี้ทุกแถวเลยนะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเริ่มเห็นลายเนาะ
เก็บตังค์เก็บให้
มันก็จะสลับกันไปแบบนี้ทุกแถวนะ สลับเวียนกันไปแบบนี้ทุกแถวค่ะ เราก็จะได้ลายหยดน้ำสวยๆแบบนี้เรียงกันขึ้นไปแบบนี้นะ กะความยาวเท่าที่เรา เท่าแก้วเราแล้วนะคะ แก้วใบนี้ยายรุนจะใบเล็กหน่อยนะ เพื่อนๆสามารถขยายตรงก้นนี้ได้นะคะ นี่ ของยายรุนนี้มันจะเล็กกว่าเยติ นี่ค่ะ แต่เพื่อนๆสามารถขยายตรงก้นนี้ออกมาอีก ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำ ถัก X แถวนี้เราจะถัก X ทุกแถวเลยนะทุกหลักเลยนะคะ ถัก X ค่ะ ถัก X แบบนี้ไปนะคะ เพื่อนๆเก็บขอบค่ะ ไปเลยค่ะ ถักให้เสร็จ ไปเลย สัก2รอบก็ได้นะเพื่อนๆ นี่ค่ะยายรุนถัก X ขอบขึ้นไป2รอบนะคะ ทีนี้เราจะไปถักสายกันนะเพื่อนๆ นี่ยายรุนทำสองแถวนะคะ X ธรรมดาเก็บขอบ ถักสายกันเราจะถัก X ไป4หลักนะคะ 1 2 3 4ค่ะ แล้วเราพลิกกลับ ถัก X กลับมา 1 2 3 4ค่ะ พลิกกลับ นี่เราจะขึ้นสายแบบนี้นะคะ ถัก X ธรรมดานี่แหละค่ะ ทำสายหรือใครจะทำ แบบอื่นก็ได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับ เราจะถัก พลิกกลับไปมาแบบนี้ ความยาวเท่าที่เราต้องการเลยนะ เพื่อนๆนับ หรือว่ากะเอาเลยค่ะ ใครอยากได้สายยาวเท่าไหร่ นี่ยายรุนก็จะถัก ง่ายๆขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ถัก จนความยาวเท่าที่ต้องการ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งตอน ที่เราทำพอแล้วนะคะ พอความยาวที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เมื่อเราได้ สายยาวตามที่เรา พอใจแล้วนะ เราก็จะ มาต่อเข้ากับ อีกฝั่งหนึ่งกะให้ตรงกันนะคะ นี่ยายรุนกะไว้แล้วเนาะ นี่ ให้ เราจะมาต่อให้เชือกอยู่ฝั่งนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ ทำสี่ จิ้มแบบนี้เลยนะ ควักเชือกออกมาสี่แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะไปเก็บเชือกตรงนี้แล้วก็ทำให้เขาชิดๆแบบนี้นะ จัดทรงให้เรียบร้อยนะ เก็บเชือกให้มิดชิด แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปเก็บเชือกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามไหม เดี๋ยวยายรุนจะลองใส่ใบนี้ดูนะ ปรากฏว่าใส่ได้อยู่เพื่อนๆ แต่ว่ามันจะใส่ แน่นมาก ใส่ได้เพราะว่า งานถักนี้มันจะมีความยืดหยุ่นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เชือกของแต่ละคนนะคะว่าจะมี เส้นใหญ่หรือเส้นเล็กเท่าไหร่ นี่ แต่นี้ก็ใส่ได้ แต่ใส่ยากนิดนึงมันจะคับไป แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้จะใส่พอดี เราก็กะเอาได้ค่ะ เราก็ขยายวงตรงนี้ เพิ่มหรือว่าลดได้ แบบนี้เลยค่ะ